ชาวราศีพิจิกนะครับกับดาวพฤหัสย้ายที่สัมพันธ์กับการเงินนะฮะในช่วง 4 เดือนครึ่งตั้งแต่วันที่ 14 พฤศจิกาถึงวันที่ 29 มีนานะครับ 4 เดือนครึ่งจากนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมทำคลิปนะครับเรื่องของการงานเกี่ยวกับดาวพฤหัสย้ายไปแล้วนะครับลองไป search หาดูเนาะเพราะฉะนั้น เราเห็นได้ครั้งแรกนะครับดาวพฤหัสย้ายในปีนี้นะครับเมื่อแบบเด่นๆคือช่วงเดือนมีนาที่ผ่านมา แล้วมาจนถึงวันที่ 14 พฤศจิกายนนะฮะ หลายท่านเลยนะครับทั้งงานทั้งเงินนะครับโอ้โหบางคนแบบหนักกว่าเดิมหัวหมุนติ้วเลยแล้วก็รู้สึกได้ว่าเงินเนี่ยมันพร่องมือขาดมือไปเยอะนะครับแล้วก็บางคนอาจจะแต่ว่าพิจิกบางคนรู้ทางว่าดาวมันจะย้ายเลยเปลี่ยนอาชีพหรือบางคนแบบเปลี่ยนนะฮะวิธีการคิดแล้วก็วางแผนใหม่เขารู้ล่วงหน้านะครับเพราะว่าเราได้พยากรณ์ล่วงหน้าไปไว้เสมอๆหลายท่านรอดแล้วก็รวยขึ้นมาในช่วงที่โควิดหรือว่าช่วงที่แบบดาวพฤหัสย้ายมันอยู่ในแคปนี้พอดีนะครับ อยู่เนี้ยโอ้โหแบบขึ้นเต็มที่ก็มีนะครับมาดูว่าจากนี้ไปย้ายอีกทีเนี่ยทำอะไรดีแล้วก็จะอยู่รอดยังไงกันนะฮะเริ่มครับชาวราศีพิจิกนะครับ สภาพคล่องทางการเงินนะครับจากนี้ไปภาพรวมนะครับจะคล่องตัวดีขึ้นนะครับมีโอกาสที่ได้เงินส่วนที่ควรจะได้นะครับในช่วงที่ผ่านมาจะ มีส่วนที่มันควรจะได้แต่มันไม่ได้มานะฮะก็จะได้มาจากนี้ไปจะได้มาแล้วนะแล้วก็ บางท่านอาจจะมีตลาดใหม่ๆนะครับอันนี้กรณีสำหรับคนที่ทำธุรกิจหรือว่าทำการค้านะครับมีโอกาสที่จะได้ตลาดใหม่ๆมีช่องทางการได้ลูกค้าใหม่ๆแบบพิเศษแบบยิ้มโอ้โหเลยนะฮะดีโอ้มาแบบนี้เลยและนะใครที่แบบโอ้ทำงานราชการทำงานรัฐวิสาหกิจทำงานเอกชนทำงานเรียกว่าพนักงานนะครับบางคนทำงานฟรีแลนซ์หาเช้ากินค่ำอะไรแบบนี้เนาะจะมีช่องทางการทำเงินอะไรได้อย่างไรบางทีก็คิดแล้วก็เอ๊ยยังไงดีเนาะก็จะมีวิธีนะครับที่จะหารายได้พิเศษพิเศษมาบางคนไม่ใช่แบบหาได้พิเศษเพราะว่าไม่ได้มีช่องทางการทำเงินเผลอๆอาจจะได้โชคลาภฟลุกๆนะครับด้วยในบางช่วงเวลาจากนี้ไปแล้วก็มีโอกาสที่จะเรียกว่าค่าใช้จ่ายบางส่วนบางตัวเนาะบางที่ที่เราบางอย่างที่เราผ่อนอยู่หรือว่าบางก้อน ที่เราจำเป็นต้องใช้ต้องจ่ายแล้วก็ต้อง นำเงินไปให้เขานะครับ หนี้บางตัวเล็กลงนะหรือว่าการเจรจาติดต่อต่อรองในการผ่อนผันรายจ่ายพิเศษบางเรื่องจะเล็กลงเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะรอดพ้นนะครับจากวิกฤตถ้าใครที่มีปัญหาวิกฤตใดๆก็ตามอยู่นะครับก็จะดีขึ้นมาและมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือด้วยนะครับจังหวะชีวิตบางทีการช่วยเหลือเขาอาจจะไม่ได้แบบเป็นคนคนเดียวที่ช่วยเราได้ทุกเรื่องเลยแต่ว่าบางทีมันอาจจะเป็นช่องทางการที่มีคนมาสนับสนุนในของของเราในสินค้าของเราในบริษัทของเราในธุรกิจของเราหรือว่ามาหาวิธีที่จะชวนลงทุนเล็กๆน้อยๆอะไรก็มีนะครับบางคนอาจจะมีไอเดียที่จะไปทำธุรกิจหรือว่าค้าขายหรือว่ามีจ็อบพิเศษอะไรของตนเองนะครับแต่ว่าเงินมันอาจจะ ไม่ได้เยอะอะไรนักหนาเพียงแต่ว่าอย่างน้อยมันก็มีช่องทางการที่จะหาเงินแล้วก็ลดรายจ่ายบางส่วนลงได้บ้างมันก็จะสวนทางแล้วว่ามันจะเติมเต็มนะครับให้เรามีเงินคล่องตัวขึ้นครับใครที่ทำธุรกิจนะครับที่เกี่ยวเนาะกับเรื่องของ ต่างประเทศนะครับอาจจะเริ่มมีข่าวดีมาบ้างนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับต้องบอกก่อนว่าคนราศีพิจิกอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือรีโนเวทในธุรกิจตนเองในบริษัทตนเองอาจจะมีการผ่าตัดองค์กรหรือบริษัทเราในบางเวลาเนะหรือบางส่วนบางฝ่ายบางแผนกแล้วทีนี้มันก็ถามว่าเงินจะเป็นอย่างไรนะครับมันอาจจะติดติดขัดขัดอยู่บ้างนะครับแต่ผมก็ยังมองว่ามีโอกาสที่จะหารายได้พิเศษมาเติมนะครับแปลว่างานประจำของเรานะครับถ้าใครที่แบบหาเช้ากินค่ำทั่วไปเงินเดือนทั่วๆไปนะครับมันอาจจะยังทรงตัวนะครับมันไม่ได้เงินจากงานประจำมากมายที่ทำให้รอดแต่ว่ามันจะเป็นรายรับพิเศษมีรายรับที่ไม่คาดคิดมีรายรับที่เราคิดว่ามันไม่น่ามาแต่มันมาและมีรายจ่ายบางส่วนที่มันเคยจะจ่ายแต่ว่ามันน้อยลงเห็นไหมฮะมันมาจากทางอื่นนะมันไม่ได้มาจากตรงๆจากงานของเรานะครับ และทีนี้มันจะเป็นอย่างไรต่อบางคนบอกมันไม่เห็นช่องทางเลยไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันอย่างนี้ไปอีก4 เดือนครึ่งเนาะมันยังไม่ใช่อาจจะเร็ววันแต่บางคนก็เริ่มมีอะไรบางอย่างมาก่อนหน้านั้นแล้วเรียกว่าแสงรัศมีของดาวก่อนที่จะย้ายบางทีมันทำให้บางคนเปลี่ยนแปลงในช่วงเดือน2 เดือนที่ผ่านมาแล้วก็ให้ความมั่นใจว่าสิ่งที่คุณทำอยู่โอกาสที่มันจะเป็นกราฟที่จะค่อยๆเริ่มนะครับไต่ระดับดีขึ้นนะครับมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ต้องบอกว่ามันไต่ระดับนะครับมันคล้ายๆกับการค่อยๆขึ้นบันไดทีละก้าวนะฮะคุณไม่ได้ขึ้นบันไดเลื่อนด้วยความสบายคุณไม่ได้ขึ้นลิฟต์ด้วยสิ่งที่มันจะโตเร็วรวดเร็วขนาดนั้นแต่ว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นหรือมีข่าวสัญญาณดีๆข่าวดีๆมันยังมีเข้ามามากขึ้นกว่าเดิมนะกว่าจากช่วงที่ผ่านมาเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะแล้วอีกประการครับใครที่ ทำงานนะครับที่เกี่ยวข้องกับ สายอีเวนต์วงการบันเทิงโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือว่างานที่ต้องพบปะผู้คนเพิ่มมากขึ้นหรือว่างานที่เกี่ยวพันกับคนมากหน้าหลายตานะครับอยู่ตลอดเวลา คุณจะมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงมีเงินเข้างานขยายตัวหรือมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างอาจจะเปลี่ยนบริษัทหนึ่งไปอยู่บริษัทหนึ่งแบบนี้ก็ได้หรือว่าบางคนอาจจะมีจ็อบพิเศษเข้ามาให้ตนเองเพิ่มมากขึ้นนะฮะความเหนื่อยยากลำบากยังมากกว่าเดิมนะครับราศีอื่นๆผมจะบอกว่ายังเหนื่อยเหมือนเดิมแต่คนพิจิกเหนื่อยมากกว่าเดิมนะฮะนี่ขออนุญาตพูดตรงๆนะไม่อยากให้ ฟังแล้วสบายใจทุกเรื่องด้วยแบบสิ่งที่มันอวยให้มันสบายใจไม่เอาเอาตรงๆดีกว่าคุณจะได้โอเคนะคุณต้องเหนื่อยนะคุณอาจจะต้องมี เวลาพักผ่อนน้อยลงนะคุณอาจจะต้อง เรียกว่าหาโอกาสหาเวลาพักผ่อนส่วนตัวกับครอบครัวเนี่ยอาจจะน้อยลงนะอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าสภาพคล่องทางการเงินและการงานนะครับมันจะมีความกระเตื้องแล้วก็คืบหน้าเพิ่มมากขึ้นเนาะอะไรแบบนี้นะครับฟังแล้วมันแสลงหน่อยเพราะว่ามันเหนื่อยใครก็ไม่อยากเหนื่อยใครก็ไม่อยากรู้สึกว่ามันลำบากเนาะแต่ก็ขออนุญาตเราดูดวงเอาความจริงฟังดีกว่าเนาะเราไม่เอาแบบความที่มันฟังแล้วสบายใจแต่ไม่ใช่นะฮะมันก็ไม่รู้จะฟังกันทำไมเนาะเอางี้ต่อครับมาวางแผนกันต่อเรื่องต่อมาครับใครที่คิดว่าอยากจะลงทุนใครที่คิดว่าอยากจะหางานพิเศษนะครับคนช่วยเหลือจะเป็นคนที่เรารู้จักมาก่อนเช่นหัวหน้าเก่าเพื่อนร่วมงานเก่า บางทีเป็นลูกน้องเก่าบางทีเป็นที่ทำงานเดิมๆบางครั้งอาจจะเป็น คนที่ทำงานปัจจุบันแล้วเขาหรือญาติพี่น้องกันนะมาชวนนะครับทำบางอย่างเพิ่มเติมแต่ต้องบอกว่าถ้าคุณมีเงินอยู่ก้อนเดียวอย่าเอาก้อนเดียวไปใส่ซะเอาแบบลงทุนให้เกลี้ยงเลยไม่ต้องครับมันไม่ต้องวัดกันขนาดนั้นเพียงแต่ว่าบางอย่างคุณเริ่มรู้ในวิถีการลงทุนแล้วก็ค่อยๆเริ่มทีละนิดทีละหน่อยนะครับแล้วก็อย่ามองแต่รายรับอย่างเดียวนะฮะเพราะว่าบางคนอาจจะแบบ เห็นแต่รายรับอย่างเดียวว่าถ้ามันได้มากขนาดนี้มันจะอยู่รอดได้ยังไงอะไรเงี้ยนะครับบางทีมันต้องดูอีกมุมหนึ่งว่า ถ้ามันลงแล้วมันไม่ได้แบบนั้นมันจะอยู่อย่างไรอะไรอย่างนี้บ้างนะครับทีนี้ฮะ ต้องบอกว่าคนราศีพิจิกนะครับมีฟุก มีโชคมีโอกาสบางเรื่องมาแบบฟุกๆนะครับอะไรที่เราคาดคิดว่าจะได้ตังค์บางทีมันถูกเลื่อนออกไปแต่อะไรที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะได้มันมาอารมณ์แบบนี้นะแล้วก็เขาเรียกโชคฟุกๆไงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับมันมีช่องทางการหาเงินและการทำเงินเพิ่มมากขึ้นนะครับใครที่ให้โอกาสเราในช่วงอย่างนี้ไปแล้วเรามองเห็นโอกาสว่ามันเป็นเงินได้เนี่ย แล้วเราดูว่ามันไม่ได้เสียหาย ต่อบริษัท ต่ออะไรก็ตามนะครับทำไปเถิดนะครับอะไรที่เป็นเงินเล็กเงินน้อยเงินใหญ่นะครับเอาไปก่อนนะรับไปก่อนในช่วงอย่างนี้นะให้มันพ้นวิกฤตก่อนนะฮะเหมือนเราตกน้ำมา10 เดือนนะฮะตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงณวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่ดึงให้เราพ้นน้ำแค่ปิ่มๆแล้วก็เอาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเงินเล็กเงินน้อยเงินแค่ไหนเอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคน อาจจะเชิญชวนชักชวน แล้วก็ทำอะไรที่มันทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นมาแต่ว่างานมันก็หนักขึ้นนะครับแต่มันเหนื่อยและคุ้มมันก็ดีตรงนี้เนาะแล้วก็ประการต่อมาครับรายจ่ายนะครับที่เกี่ยวข้องกับรถเผลอๆบางคนอาจจะ ซื้อบ้านซื้อรถผ่อนบ้านผ่อนรถอะไรเพิ่มด้วยนะในช่วงนี้นะครับหรือมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยนะฮะเนี่ยเรียกว่ามันมีรายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านนะครับแต่ว่ามันเป็นรายจ่ายที่เราภูมิใจเรามีความสุขเราพอใจเรารู้สึกปลื้มปิติในสิ่งที่เราจ่ายไปที่เกี่ยวกับบ้านนะครับบางคนอาจจะไม่ใช่แบบโอ้โหไม่มีทางหรอกใครจะไปซื้อบ้านซื้อรถบางครั้งมันอาจจะเป็นข้าวของบางอย่างที่มีราคาแพงสำหรับใจเราเนาะเข้าบ้านนะครับได้ซื้อเข้าบ้านเนาะแล้วก็อันเนี้ยดีนะ ฝั่งนี้นะ มีเงินนะครับช่วยเหลือครอบครัวนะครับเพิ่มมากขึ้นมันอาจจะให้กับคุณพ่อคุณแม่ให้กับลูกให้กับแฟนหรือใช้จ่ายสภาพคล่องให้ แบบมีกินมีใช้นะฮะดีขึ้นนะครับมากกว่าเดิมเนี่ยในช่วง4เดือนครึ่งอย่างนี้ พร้อมกับความเหนื่อยยากมากกว่าเดิมนะครับ แต่มันเหนื่อยแบบนี้เอาไหมผมว่ามันก็ยังดีกว่านั่งนั่งนอนนอนชิวๆสบายๆแต่ไม่มีตังค์เนาะอันนี้มันเครียดกว่าเดิมเยอะเลยมันนั่งแบบแทบจะเอาเท้าไก่หน้าผากได้เลยนะฮะมือไม่พอแล้ว แล้วทีนี้ครับมันมีอีกอย่างนะครับใครที่ทำงานใดๆก็ตามนะครับให้รู้ราศีพิจิกนะครับ มีโอกาสโชคลาภฟุกเผลอๆนะอาจจะมีเรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือว่าหนี้สินเก่าๆบางคนอาจจะได้เงินกลับคืนมาและไปเจรจาต่อรองในเรื่องของหนี้สินบางตัวอาจจะได้ลดลงหรือว่าค่าใช้จ่ายที่มันจำเป็นต้องจ่ายลดน้อยลงต่อเดือนด้วยนะครับนี่คือทั้งหมดเลยครับของการเงินฉะนั้นคนราศีพิจิกครับคุณสู้และลุยต่อไปเส้นทางที่คุณเหนื่อยยากลำบากนี้มันยังลำบากมากกว่าเดิมครับแต่ว่ามันทำให้คนในครอบครัวของเรานะครับมีกินมีใช้เพิ่มมากขึ้นเราลำบากคนเดียวช่างมันเถอะนะผมว่าจริงๆคนราศีพิจิกนึกถึงครอบครัวนึกถึงคนอื่นนึกถึงคุณพ่อคุณแม่ลูกเรานะครับหลานเราก็เผลอสัตว์เลี้ยงเราเนี่ยเผลอเรารักเขาไม่แพ้กันนะฮะเพราะฉะนั้น เขาสบายขึ้นมากกว่าเดิมเราก็สุขใจแล้วนะเพราะฉะนั้นลุยต่อครับสู้ต่อเป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับ